ทีนี้เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอทางด้านของคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามประเด็นนี้แหละคำสั่งเด้งท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเนี่ยนะคะสรุปแล้วยังไง อาจารย์แหม่มบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะคิดว่าการสอบสวนนี้น่าจะแล้วเสร็จภายใน30วันนะคะขณะที่อีกคนหนึ่งปลัดกระทรวงเกษตรนะคะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเจ้าของคำสั่งอะค่ะเจ้าของลายเซ็นอะไม่ได้ตอบคำถามนี้นะไปดูที่อาจารย์แหม่มกันก่อนอาจารย์แหม่มก็ย้ำนะคะบอกว่า คือ พูดถึงการคืบหน้าในการตั้งกรรมการสอบนะคะบอกว่า คิดว่าจะสรุปได้ภายใน30วันยืนยันว่าจะดำเนินการด้วยความโปร่งใสและก็ความเป็นธรรมนะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยให้นโยบายไปยังผู้บริหารกระทรวงเกษตรนะคะบอกว่าคือต้องดูแลปัญหาแล้วก็ความเดือดร้อนของเกษตรกรนะคือถ้าเกษตรกรเดือดร้อนเนี่ยเราไม่ยอมแน่ๆนะคะ ทีนี้นักข่าวก็ถามไปถึงว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะต้องกำชับไปยังคุณนฤมลสงวนวงศ์ด้วยไหมเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรนะคะในฐานะตอนนี้ท่านไปรักษาการอธิบดี กรมวิชาการเกษตรอยู่นี่นะคะ ท่านบอกว่าเนื่องจากขณะนี้นะคะกรมวิชาการเกษตรมีเรื่องต้องเร่งด่วน2ประเด็นใช่ไหมคือเรื่องตรวจสอบคุณภาพทุเรียนที่จะส่งไปจีนแล้วก็จะมีงานพืชสวนโลกอะไรต่างๆนี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องมีการไปดูทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีการเน้นย้ำกันด้วยทีนี้ช่วงท้ายอย่างที่บอกไปคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปเจอนะคะคุณรพีพัฒน์นะคะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเจ้าของคำสั่งนะคะสั่งเด้งเนี่ย ท่านยกมือเลยนะท่านยกมือไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ก็เดี๋ยวรอดูนะคะผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงการเมืองไหมหรือว่ามันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะคะ